Deep Score ช่องวิเคราะห์บอลที่ประมวลผลจาก AI อัจฉริยะ ที่จะทำให้ข้อมูลมีความแม่นยำ เพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุด ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับแนวทางเชิงลึกจาก Deep Score เข้าร่วมกลุ่มของเราได้ที่ Line @gpt888 แจกแนวทางกันทุกวันไม่มีวันหยุด
สรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ผลงานหน้าช่องแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะฟูแล่ม 3-2 คู่นี้เข้าวิน เรอัลโซเซดัดบุกไปชนะแอตเลติกบิลเบา1-0 คู่นี้ก็เข้าวิน ส่วนยูเวนตุสก็บุกไปชนะปาม่า4-1 คู่นี้เข้าวินเช่นกัน และอีก 2 คู่ที่เหลือก็เข้าวินเช่นเดียวกัน พบกับเราได้ทุกวันกับการวิเคราะห์ก่อนเกม และสรุปหลังจบแมตช์โดยวิเคราะห์บอลกับ Deep Score ต่อไปคือโปรแกรมการแข่งขันประจำวัน
โปรแกรมการแข่งขันประจำวัน
ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569
สำหรับวันนี้เรามีมาฝากด้วยกันทั้งหมด 12 คู่
คู่แรก เวลาตี 3ซันเดอร์แลนด์พบเบิร์นลีย์สถานการณ์ของเจ้าบ้าน แมวดำจอมแกร่งในรัง ฟอร์มการเล่นในบ้านยอดเยี่ยม และยังไม่แพ้ใครเลยตลอด 5 นัดหลังสุด โดยเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 นัด จุดแข็งคือวินัยเกมรับที่เหนียวแน่นยามเฝ้ารัง และมักจะเปลี่ยนโอกาสเพียงน้อยนิดให้เป็นประตูสำคัญได้เสมอ สถานการณ์ของทีมเยือนเดอะคลาเรตส์หลังพิงฝา สถานการณ์ย่ำแย่จมอยู่รองด้วย แม้ช่วงหลังจะเริ่มเหนียวแน่นขึ้นด้วยการเสมอทีมใหญ่มาต่อเนื่อง แต่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่ยังไม่ชนะใครเลยตลอด 5 นัดหลังสุด และมักจะเสียประตูง่ายในช่วงที่โดนบทหนักๆ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุดค่อนข้างสูสี โดยเบิร์นลีย์ชนะ 2 ครั้ง เสมอ 2 ครั้ง และซันเดอร์แลนด์ชนะ 1 ครั้ง ซันเดอร์แลนด์มีสถิติที่ดีในการเปิดบ้านรับมือเบิร์นลีย์โดยไม่แพ้เลยใน 3 จาก 4 นัดหลังสุดที่เฝ้ารัง ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านอยู่ในสถานะที่มั่นใจกว่ามากเมื่อเล่นในถิ่นตัวเอง ขณะที่ทีมเยือนแม้จะเหนียวขึ้น แต่สถิตินอกรังยังเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ ด้วยความได้เปรียบของสภาพแวดล้อมและฟอร์มในบ้านที่คงเส้นคงวากว่า เชื่อว่าเจ้าถิ่นจะอาศัยความเก๋าเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาดซันเดอร์แลนด์ 1 เบิร์นลีย์ 0 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมซันเดอร์แลนด์กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งซันเดอร์แลนด์ 0.5 คู่ที่ 2 เวลาตี 3 มายอร์กาพบเซบียาสถานการณ์ของเจ้าบ้าน ชาวเกาะลุ้นหนีตายในรัง ฟอร์มโดยรวมยังกระท่อนกระแท่น แต่มีจุดเด่นที่เกมเหย้า ซึ่งเก็บชัยชนะได้ถึง 3 จาก 5 นัดหลังสุด จุดแข็งคือความมุ่งมั่นยามเล่นในถิ่นตัวเอง และประสิทธิภาพในการทำประตูที่ดูไว้ใจได้มากกว่ายามออกไปเยือน สถานการณ์ของทีมเยือน เซบียาฟอร์มนอกบ้านน่าเป็นห่วง เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้ในเกมล่าสุด แต่ผลงานการออกเยือนยังถือเป็นจุดบอดสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้ จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา 5 นัดติดต่อกัน และมักจะมีปัญหาเรื่องสมาธิในเกมรับจนเสียประตูง่าย สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุด มายอร์กาทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจน ด้วยการชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้เพียงนัดเดียว นัดแรกที่พบกันในฤดูกาลนี้ มายอร์กาโชว์ฟอร์มดุบุกไปเอาชนะเซบียาถึงถิ่น 3-1 ทัศนะและบทสรุปทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงฟอร์มฝืดพอกัน แต่มายอร์กาได้เปรียบที่ความแข็งแกร่งยามเฝ้ารัง ขณะที่เซบียายังหาจุดเปลี่ยนเกมนอกบ้านไม่ได้ ด้วยสถิติที่ข่มกันในช่วงหลัง และแรงจูงใจในการหนีโซนแดง เชื่อว่าเจ้าบ้านจะมีฮึดเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาด มายอร์กา 1 เซบียา 0 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมมายอร์กากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งมายอร์กาเสมอ คู่ที่ 3 เวลาตี2ครึ่งมิรันเดสพบมาลากา สถานการณ์ของเจ้าบ้าน มิรันเดสจมบ๊วยอาการหนักฟอร์มดิ่งลงเหวอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ชนะใครเลยตลอด 8 นัดหลังสุด และพ่ายแพ้ไปถึง 5 จาก 6 เกมล่าสุดในลีก จุดแข็งคือความพยายามเล่นเกมรุกในบ้าน ที่มักจะทำประตูได้สม่ำเสมอ แต่จุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่เปราะบางอย่างมาก และมักจะเสียประตูง่ายในช่วงท้ายเกม สถานการณ์ของทีมเยือน มาลากาฟอร์มแชมป์ไร้พ่าย อยู่ในช่วงที่ร้อนแรงที่สุดของลีก ด้วยการคว้าชัยชนะรวด 6 นัดติดต่อกัน และยังไม่แพ้ใครเลยจากการลงสนาม 7 นัดหลังสุด จุดอ่อนแทบไม่มีให้เห็นในช่วงนี้ โดยมีจุดแข็งคือสมดุลทีมที่ยอดเยี่ยม ทั้งเกมรุกที่ยิงได้เฉลี่ยเกือบ 2.5 ประตูต่อนัด และเกมรับที่เหนียวแน่นเสียประตูยากมาก สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุด มาลากาเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าชัดเจน ด้วยการชนะไปถึง 3 ครั้ง ขณะที่มิรันเดสชนะได้เพียงครั้งเดียว นัดล่าสุดที่พบกันเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา มาลากาเปิดบ้านเฉือนชนะมิรันเดสไปได้อย่างสุดมัน 3-2 ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของทีมหัวตารางและท้ายตาราง ที่มีมาตรฐานการเล่นสวนทางกันอย่างชัดเจน เจ้าบ้านกำลังเสียศูนย์และมีปัญหากับเกมรับอย่างหนัก ขณะที่ทีมเยือนกำลังมั่นใจสุดขีด และต้องการแต้มเพื่อกดดันกลุ่มจ่าฝูง เชื่อว่าด้วยชั้นบอลและโมเมนตัมที่เหนือกว่า มาลากาจะบุกมาพับสนามบุกและคว้าชัยไปได้ไม่ยาก สกอร์ที่คาด มิรันเดส 1 มาลากา 3 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมมาลากากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งมาลากาเสมอ คู่ที่ 4 และคู่นี้เรายกให้เป็นคู่ VIP เวลาตี2:45 อูดิเนเซ่พบโรม่า สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ม้าลายน้อยฟอร์มฝืดในรัง เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้จากชัยชนะนอกบ้านนัดล่าสุด แต่สถิติการเล่นในบ้านยังน่าเป็นห่วง โดยไม่ชนะใครมา 3 เกมติดต่อกันแล้ว จุดแข็งคือความขยัน และเกมสวนกลับที่วูบวาบยามออกไปเยือน แต่จุดอ่อนคือสมาธิในเกมรับยามกดดันในบ้านที่มักจะเสียประตูในช่วงเวลาสำคัญ สถานการณ์ของทีมเยือนหมาป่าเหลืองแดงฟอร์มแกร่งไร้พ่าย อยู่ในช่วงที่ฟอร์มลงตัวสุดๆ ไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดต่อกันในทุกรายการ และเสียไปเพียง 2 ประตูเท่านั้นในช่วงดังกล่าว จุดอ่อนแทบไม่มีให้เห็นในช่วงนี้ โดยมีจุดแข็งคือวินัยเกมรับที่ยอดเยี่ยม และการเข้าทำที่หลากหลาย แถมนักเตะกำลังมั่นใจ หลังเก็บชัยชนะต่อเนื่องจนขึ้นมารั้งอันดับ 4 สถิติที่น่าสนใจ Head to Head โรม่ามีสถิติที่คงมิดด้ามด้วยการชนะรวดตลอด 5 นัดหลังสุดที่พบกันในเซเรียอา การบุกมาเยือนสนามแห่งนี้ 2 ครั้งล่าสุดโรม่าเป็นฝ่ายบุกมาคว้าชัยกลับออกไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 ทั้ง 2 นัด ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านแม้จะเพิ่งชนะมา แต่การเจอกับโรม่านาทีนี้ถือเป็นงานที่หนักเกินไป เพราะทีมเยือนกำลังอยู่ในช่วงที่เล่นได้อย่างมั่นใจ และมีมาตรฐานเกมรับที่เหนียวแน่นมาก ด้วยสถิติที่แพ้ทางกันอย่างชัดเจน และความเขี้ยวของทีมเยือนที่ต้องการรักษาพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก เชื่อว่าโรม่าจะบุกมาคุมเกม และเบียดเอาชนะไปได้ตามเป้าหมาย สกอร์ที่คาดอูดิเนเซ่ 0 โรม่า 2 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมโรม่ากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งโรม่า 0.5
คู่ที่ 5 เวลาตี1:45 AVS ฟุตบอลซาร์พบบรากา สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ทีมน้องใหม่จมบ๊วยอาการหนักฟอร์มดิ่งลงเหวอย่างต่อเนื่อง โดยยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยตลอด 19 นัดในลีกฤดูกาลนี้ และแพ้คาบ้านมาต่อเนื่องหลายนัด จุดแข็งคือความพยายามเล่นเกมรุกริมเส้นที่หลากหลาย แต่จุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่เปราะบางที่สุดในลีก โดยเสียประตูเฉลี่ยรากกว่า 2 ลูกต่อนัด สถานการณ์ของทีมเยือน บราก้าฟอร์มแกร่งลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดขีด หลังเพิ่งถล่มคู่แข่งขาดลอย 5-0 ในนัดล่าสุด และรักษาคลีนชีตมาได้ 3 นัดติดต่อกันในทุกรายการ จุดอ่อนคือการต้องกรำศึกหนักในบอลยุโรปที่อาจมีอาการล้าบ้าง แต่จุดแข็งคือระบบการครองเกม และประสิทธิภาพในการจบสกอร์ที่เฉียบคม โดยเฉพาะการโจมตีจากฝั่งขวา สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกัน 3 นัดล่าสุด บราก้าเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าชัดเจน ด้วยการชนะ 2 และเสมอ 1 โดยยังไม่เคยแพ้ให้เจ้าบ้านเลย นัดล่าสุดที่พบกันเมื่อต้นฤดูกาล บราก้าเปิดบ้านไล่ถล่มไปอย่างขาดลอยถึง 4-1 ทารสนะและบทสรุปเป็นการพบกันของทีมอันดับสุดท้าย และอันดับ 4 ของตาราง ที่มีมาตรฐานการเล่นห่างกันชัดเจน เจ้าบ้านกำลังเสียศูนย์และมีปัญหาเรื่องสมาธิในเกมรับอย่างหนัก ขณะที่ทีมเยือนกำลังท็อปฟอร์มและต้องการแต้มเพื่อกดดันกลุ่มจ่าฝูง เชื่อว่าด้วยชั้นบอลและโมเมนตัมที่เหนือกว่า บราก้าจะบุกมาพับสนามบุกและคว้าชัยไปได้แบบถล่มทลาย สกอร์ที่คาด AVS Football SAD 0 บราก้า 3 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมบราก้ากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งบราก้า 1.25
คู่ที่ 6 เวลาตี3:45 คาซาเพีย AC พบปอโต้ สถานการณ์ของเจ้าบ้านห่านป่าคาซาเพีย สู้เพื่ออยู่รอด ฟอร์มค่อนข้างฝืด และยังหาความสม่ำเสมอไม่ได้ ล่าสุดเสมอกับทีมท้ายตารางมาแบบน่าเสียดายทำให้สถานการณ์ลุ้นหนีตกชั้นยังคงตึงเครียด จุดแข็งคือความใจสู้ที่มักจะฮึดกลับมาได้หากโดนนำก่อน แต่จุดอ่อนสำคัญคือสถิติการเล่นในบ้านปีนี้ที่ยังไม่ชนะใครเลย และเสียประตูง่ายในช่วงท้ายเกม สถานการณ์ของทีมเยือนพญามังกรปอโต้ ฟอร์มแชมป์ไร้พ่าย โชว์ฟอร์มดุสมราคาสุดยอดทีมนำของลีก ด้วยการคว้าชัยชนะรวด 6 นัดติดต่อกันในทุกรายการ และเสียไปเพียงประตูเดียวเท่านั้นจาก 6 เกมหลังสุด จุดอ่อนแทบไม่มีให้เห็นในช่วงนี้ โดยมีจุดแข็งคือวินัยเกมรับระดับโลกที่ไม่เสียประตูในเกมเยือนเลยตลอด 5 นัดล่าสุด และมีเกมรุกที่เด็ดขาดหวังผลได้ทุกนาที สถิติที่น่าสนใจ Head to Head ปอโต้มีสถิติที่ขมมิดด้าม โดยการชนะรวดตลอด 5 นัดหลังสุดที่พบกันในทุกรายการ คาซาเพีย AC ไม่สามารถทำประตูใส่ปอโต้ได้เลย ตลอดการพบกัน 3 นัดหลังสุดทรณะและบทสรุปเป็นการพบกันของทีมหัวตาราง และทีมในโซนอันตรายที่มีมาตรฐานห่างกันชัดเจน เจ้าบ้านแม้จะพยายามสู้ แต่การรับมือกับปอโต้ที่กำลังท็อปฟอร์ม ถือเป็นงานที่ยากเกินกำลัง ด้วยสมดุลทีมที่ยอดเยี่ยมและความเขี้ยวของจ่าฝูง เชื่อว่าปอโต้จะพับสนามบุกตั้งแต่นาทีแรก และเอาชนะไปได้แบบขาดลอย เพื่อรักษาตำแหน่งผู้นำต่อไป สกอร์ที่คาดคาซาเพีย AC 0 ปอโต้ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมปอโต้กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งปอโต้ 1.75
คู่ที่ 7 เวลาตี2ครึ่งเรนาเต้พบอัลชิโอเน่มิลาโนสถานการณ์ของเจ้าบ้าน เรนาเต้จอมเหนียวเคี้ยวลำบาก ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆ ไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดต่อกัน ชนะ 4 เสมอ 2 ล่าสุดเพิ่งบุกไปเก็บชัยชนะมาได้ทำให้ความมั่นใจเต็มเปี่ยม จุดแข็งคือเกมรับที่เสียประตูยากมาก โดยเสียไปเพียง 4 ประตูจาก 6 เกมหลังสุด และมีสถิติการเล่นในบ้านที่เหนียวแน่นแพ้ยาก สถานการณ์ของทีมเยือนอาคิโอเน่จอมบุกบุกไม่ค่อยขึ้นนอกรัง แม้เพิ่งจะระเบิดฟอร์มถล่มคู่แข่งมา 5-0 ในนัดล่าสุด แต่ผลงานการออกเยือนยังเป็นปัญหาใหญ่ หลังแพ้ไปถึง 4 จาก 5 นัดล่าสุดที่ออกนอกบ้าน จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่ปืนฝืด และเกมรับมักจะเสียสมาธิง่าย สวนทางกับฟอร์มในบ้านที่ดุดันชัดเจน สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกัน 3 นัดล่าสุดสูสีอย่างยิ่ง โดยผลัดกันชนะทีมละ1ครั้ง และเสมอ 1 ครั้ง การพบกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา จบลงด้วยการเสมอกันไป 1-1 ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านอยู่ในช่วงที่โมเมนตัมเหนือกว่าชัดเจน ด้วยฟอร์มไร้พ่ายต่อเนื่อง ขณะที่ทีมเยือนแม้จะมีเกมรุกที่ดี แต่ยามออกนอกบ้านมักจะโชว์ฟอร์มไม่ออก ด้วยความเที่ยวของเรนาเต้ที่เน้นผลการแข่งขัน และวินัยเกมรับที่แน่นอนกว่า เชื่อว่าเจ้าถิ่นจะเป็นฝ่ายคุมสถานการณ์และเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาดเรนาเต้ 1 อัลชิโอเน่มิลาโน 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเรนาเต้กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเรนาเต้เสมอ
คู่ที่ 8 เวลาตี2ครึ่งจาน่าเออร์มินิโอ พบยูเนียนเบรเชีย สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ชาวกอร์กอนโซล่าลุ้นเก็บแต้มในถิ่น ฟอร์มกำลังกลับมาคึกคัก หลังคว้าชัยชนะรวดใน 2 นัดล่าสุด โดยเฉพาะนัดที่แล้วที่เอาชนะคู่แข่งในบ้านมาได้ จุดแข็งคือลูกฮึดและความเหนียวแน่นยามเล่นในบ้าน ที่มีเสียงเชียร์หนุนหลัง และมีเกมรุกที่เริ่มกลับมาผลิตสกอร์อย่างสม่ำเสมอ สถานการณ์ของทีมเยือน สิงโตเบรเชียลุ้นทวงจ่าฝูง ผลงานโดยรวมยังคงแข็งแกร่งรั้งอันดับ 3 ของตาราง แม้นัดล่าสุดจะสะดุดแพ้คาบ้าน แต่เกมนอกบ้านฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลย จุดอ่อนคือสภาพความพร้อมของทีมที่ต้องขาดผู้เล่นตัวหลักจากอาการบาดเจ็บหลายราย แต่จุดแข็งคือวินัยเกมรับที่ยอดเยี่ยม และครองเกมที่เหนือกว่าคู่แข่ง สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกันในเลกแรกที่บ้านของยูเนียนเบรเชียเป็นฝ่ายเจ้าถิ่นที่เอาชนะไปก่อนด้วยสกอร์ 2-0 สถิติเกมนอกบ้านของยูเนียนเบรเชีย 5 นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลย ชนะ 2 เสมอ 3 และเสียประตูยากมาก ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น และต้องการแต้มเพื่อขยับอันดับขึ้นสู่กลุ่มบน ขณะที่ทีมเยือนแม้จะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ แต่มาตรฐานทีมยังดูเหนือกว่า ด้วยความเขี้ยวในเกมรับและสถิตินอกรังที่ไร้พ่าย เชื่อว่ายูเนียนเบรเชียจะเป็นฝ่ายคุมจังหวะเกมได้ดีกว่า และน่าจะบุกมาเบียดแบ่งแต้มหรือคว้าชัยกลับออกไปได้ สกอร์ที่คาด จาน่าเออร์มินิโอ 0 ยูเนียนเบรเชีย 1 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมยูเนียนเบรเชียกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งยูเนียนเบรเชีย 0.25 คู่ที่ 9 เวลาเที่ยงคืน โคคาลิสปอร์ พบเฟเนบาเช่ สถานการณ์ของเจ้าบ้าน สายฟ้าสีเขียวลุ้นเปิดรังต้านยักษ์ ฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างฝืด ไม่ชนะใครมา 3 นัดติดต่อกันในทุกรายการ แต่ยังมีสถิติการเล่นในบ้านที่พอไว้ใจได้ จุดแข็งคือระเบียบวินัยในเกมรับยามเล่นในถิ่นตัวเอง และมักจะทำประตูได้สม่ำเสมอ หากคู่แข่งเปิดพื้นที่ให้สวนกลับ สถานการณ์ของทีมเยือน จอมทัพสีน้ำเงินเหลืองลุ้นทวงจ่าฝูง แม้จะสะดุดเสมอมา 2 นัดรวด แต่สถิติการออกเยือนยังคงดุดันและไร้พ่ายมาอย่างยาวนาน โดยยิงประตูได้ถล่มทลายยามออกนอกรัง จุดอ่อนคือสภาพความล้าจากการกรำศึกยูโรปกลางสัปดาห์ แต่จุดแข็งคือขุมกำลังที่เหนือกว่าชัดเจน และประสิทธิภาพในการจบสกอร์ที่เฉียบคมทุกจังหวะ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกันล่าสุดเมื่อต้นฤดูกาล เฟเนบาเช่เป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อน 3-1 เฟเนบาเช่มีสถิติเกมนอกบ้านที่ยอดเยี่ยมมาก โดยชนะไปถึง 3 จาก 5 นัดหลังสุดและยังไม่แพ้ใครเลย ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดิ่งลง และต้องรับมือกับทีมลุ้นแชมป์ที่กำลังกระหายชัยชนะ เพื่อแก้มือจากผลเสมอในนัดล่าสุด ด้วยมาตรฐานทีมและชั้นบอลที่ห่างกันพอสมควร ประกอบกับฟอร์มนอกบ้านที่แข็งแกร่งของทีมเยือน เชื่อว่าเฟเนบาเช่จะอาศัยความเก๋าบดเอาชนะไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาด โคเคอริสปอร์ 1 เฟเนบาเช่ 2 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเฟเนบาเช่กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเฟเนบาเช่
0.75
คู่ที่ 10 เวลาเที่ยงคืน อีร็อกสปอร์พบอัมรานีเยสปอร์ สถานการณ์ของเจ้าบ้าน อีร็อกสปอร์เหนียวแน่นลุ้นขึ้นจ่าฝูง ฟอร์มกำลังแข็งแกร่งและคงเส้นคงวาอย่างมาก โดยไม่แพ้ใครมา 6 นัดติดต่อกัน ล่าสุดเพิ่งบุกไปถล่มคู่แข่งมาขาดลอย 3-0 จุดแข็งคือเกมรับที่ยอดเยี่ยม และวินัยในการจัดระเบียบแผงหลัง โดยเสียไปเพียง 2 ประตูเท่านั้น จากการลงสนาม 6 นัดล่าสุด สถานการณ์ของทีมเยือนอัมรานีเยสปอร์จอมบุกหนีโซนล่าง ผลงานเริ่มกลับมาเข้าฝักหลังคว้าชัยชนะมา 2 นัดติดต่อกัน และยิงประตูคู่แข่งไปถึง 7 ลูก โดยไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวในช่วงดังกล่าว จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่ยังขาดความสม่ำเสมอ แต่จุดแข็งคือเกมรุกที่เฉียบคม และสามารถจบสกอร์ได้จากทุกระยะหากมีพื้นที่ว่าง สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกันครั้งล่าสุดเมื่อช่วงต้นฤดูกาล อีร็อกสปอร์เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะอัมรานีเยสปอร์ได้ถึงถิ่น 2-0 สถิติการเจอกัน 3 ครั้งหลังสุดทั้ง 2 ทีมผลัดกันชนะทีมละ 1 ครั้ง และเสมอกันไป 1 ครั้ง ถือว่าค่อนข้างสูสี ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆ และมีเกมรับที่ไว้ใจได้มาก ขณะที่ทีมเยือนก็กำลังมีเกมรุกที่ร้อนแรง และต้องการแต้มเพื่อหนีห่างโซนอันตราย ด้วยความได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่น และมาตรฐานการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า เชื่อว่าอีร็อกสปอร์จะเป็นฝ่ายคุมเกม และอาศัยจังหวะเข้าทำที่แน่นอนกว่า เบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาดอีร็อกสปอร์2อัมรานีเยสปอร์0ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอีร็อกสปอร์กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอีร็อกสปอร์ 1.5
คู่ที่ 11 เวลาเที่ยงคืน ดีนาโมซาเกร็บพบวูโควา 1991 สถานการณ์ของเจ้าบ้านจ่าฝูงจอมแกร่งในรัง ดีนาโมซาเกร็บยังคงรักษามาตรฐานจ่าฝูงได้อย่างดีเยี่ยม แม้จะมีสะดุดในฟุตบอลยุโรปบ้าง แต่เกมในลีกยังคงดุดัน โดยเฉพาะนัดล่าสุดที่บุกไปถล่มคู่แข่งถึง 3 ประตู จุดแข็งคือเกมรุกที่หลากหลาย และสถิติการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งที่สุดในลีก โดยเก็บคลีนชีตได้บ่อยครั้ง และยิงประตูได้เฉลี่ยสูงถึง 2.4 ลูกต่อนัด สถานการณ์ของทีมเยือนวูโควาฟอร์มนอกบ้านน่าเป็นห่วง สถานการณ์ค่อนข้างวิกฤตรั้งอันดับ 9 ของตาราง และมีผลงานการออกเยือนที่ย่ำแย่ โดยแพ้ไปถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่ออกนอกบ้าน จุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่เปราะบาง เสียประตูง่าย เมื่อโดนบทหนักๆ และเกมนอกบ้านปีนี้ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็น ทำได้เพียงยันเสมอคู่แข่งเพียงนัดเดียวเท่านั้น สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกันในบ้านของดีนาโมซาเกร็บนัดล่าสุดจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าถิ่นอย่างขาดลอย 3-0 วูโควา 1991 เสียไปถึง 12 ประตูจากการลงเล่นนอกบ้าน 5 นัดล่าสุด สะท้อนถึงปัญหาในเกมป้องกันที่ชัดเจน ทรสะและบทสรุปเป็นการพบกันของทีมหัวตารางและท้ายตารางที่มีมาตรฐานห่างกันชัดเจน เจ้าบ้านต้องการแต้มเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูง และมีระดับการเล่นในถิ่นที่เหนือกว่ามาก ด้วยประสิทธิภาพเกมรุกที่เด็ดขาด และเกมรับที่เหนียวแน่นของดินาโมซาเกร็บ เชื่อว่าพวกเขาจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ตั้งแต่นาทีแรก และเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น สกอร์ที่คาดดินาโมซาเกร็บ 3 วูโควา 910 ตัวเน้นชี้ไปทีมดินาโมซาเกร็บกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งดินาโมซาเกร็บ 2.0
คู่สุดท้าย คู่ที่ 12 เวลาตี 1ในไซซ่า พบคราโคเวียคราคอฟ สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ทีมน้องใหม่หนีตายสุดกำลัง ในไซซ่ากำลังดิ้นรนอย่างหนักในโซนตกชั้น แม้ฟอร์มโดยรวมจะยังดูฝืด แต่ช่วงหลังเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้น จากการเก็บชัยชนะในบ้านได้ 2 จาก 5 นัดหลังสุด จุดแข็งคือความใจสู้ยามเล่นในถิ่นตัวเอง และสถิติการยิงประตูที่ทำได้สม่ำเสมอในบ้าน แต่จุดอ่อนสำคัญคือเกมรับที่เปราะบางที่สุดในลีก โดยเสียไปถึง 35 ประตูจาก 18 นัด สถานการณ์ของทีมเยือน คราโคเวียเน้นเหนียวลุ้นพื้นที่ยุโรป รั้งอันดับ 6 ของตาราง และอยู่ในช่วงฟอร์มที่ค่อนข้างนิ่ง ไม่แพ้ใครมา 3 นัดติดต่อกัน แม้ส่วนใหญ่จะจบด้วยผลเสมอ แต่ก็เสียประตูยากมาก จุดอ่อนคือเกมนอกบ้านที่ยังขาดความเฉียบคมในการคว้า 3 แต้ม โดยชนะได้เพียงนัดเดียวจาก 5 เกมเยือนหลังสุด แต่มีจุดแข็งที่วินัยเกมรับ และการคุมจังหวะแดนกลางที่ทำได้ดีกว่าเจ้าถิ่นชัดเจน สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกัน 5 นัดหลังสุด คราโคเวียคราคอฟทำได้ดีกว่าด้วยการชนะ 3 ครั้ง ขณะที่ในไซซ่าชนะได้ 2 ครั้ง นัดแรกที่พบกันในฤดูกาลนี้ คราโคเวียคราคอฟเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อนด้วยสกอร์ 2-0 ทัศนะและบทสรุป เจ้าบ้านต้องการแต้มเพื่อความอยู่รอด และมักจะเปิดเกมสู้ในบ้านได้ดี แต่การเจอกับคราโคเวียที่เล่นได้รัดกุม และมีความเก๋ามากกว่า ถือเป็นงานที่ยาก ด้วยมาตรฐานทีมที่ห่างกัน และเกมรับของเจ้าถิ่นที่พร้อมจะเสียประตูตลอดเวลา เชื่อว่าทีมเยือนที่นิ่งกว่า จะอาศัยความผิดพลาดของเจ้าบ้านเบียดคว้าชัยกลับออกไปได้ สกอร์ที่คาดในไซซ่า 1 คราโคเวียคราคอฟ 2 ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมคราโคเวียคราคอฟกับเงื่อนหาที่เปิดให้ฝั่งคราโคเวียคราคอฟ 0.5
และฝากกันไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางจาก Deep Score กับบทวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุดรีบเข้ากลุ่มได้ที่ Line @gpt888 รับจำนวนจำกัด และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์บอลในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยกับเราหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อมูลของเพื่อนๆจะพัฒนาให้ AI ของเราแม่นยำขึ้น ก่อนจากกันฝากกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Deep Score ของเราด้วยนะครับ